เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็เจอกัน ในช่วงบรรยากาศยามเย็น เมื่อวานนี้นะครับก็หลังจากที่ไปร่วมงานองค์พ่อปู่นะครับในช่วงวันที่ 9 10 ธันวาคม นะที่ผ่านมาก็ได้ เดินทางกลับนะครับก็ หลายๆท่านเองนะที่มีโอกาสไปก็เดินทางกลับโดยความสวัสดิภาพนะครับก็ เห็นมีพี่น้อง FC เรานะส่วนหนึ่งที่เดินทางมากับทีมงานรถบัสทั้งสองคันแล้วก็ ก็บางท่านเนี่ยเดินทางมาจาก ต่างจังหวัดก็คือนครศรีธรรมราชนะคุณแม่สมคิด ได้มีโอกาสไป ทักทายพูดคุยในช่วงของ กราบลาองค์ปู่ในช่วงของเช้าวันที่ 11 นะครับก่อนที่จะเดินทางกลับนะแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับ คุณแม่สมคิดจากนครศรีธรรมราชนะครับท่านก็ พูดได้ โดนใจกับพี่น้อง FC นะฮะเรื่องราวของ การศรัทธานะโดย ความเชื่อนะครับนะเรื่องขององค์พ่อปู่ปาริจิตนั่นเองนะฮะสามารถไปดูคลิปได้นะครับซึ่ง ได้ลง เมื่อ จะลงเมื่อคืนนะฮะผมลงคลิปนะครับก็มีหลายๆท่านด้วยกันก็จะมีแม่สมคิดแล้วก็ แม่อ้วนฮะ ป้าอ้วนนิวยอร์กนะครับแล้วก็ น้องโอ๊ตหรือหลายๆท่านนะฮะในช่วงของก่อนเดินทางกลับนะ ก็เป็นความรู้สึกนะที่ได้ มาร่วมงานขององค์พ่อปู่นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่ เราเห็นนะปีนี้นะครับก็ถือว่ามีการปรับรูปแบบในช่วงกิจกรรมนะอย่างเช่นวันที่ 9 ก็ มีการ meeting นะเป็นลักษณะมีรับประทานอาหารด้วยกันนะครับเป็นโต๊ะจีนแล้วก็ช่วง การ แสดงก็คือกิจกรรมเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็น ให้พี่น้องมีส่วนร่วมนะครับก็สนุกสนานกับบรรยากาศของรำวงย้อนยุคนะฮะสนุกสนานที่ด้านหน้าเวทีนะครับก็ถือว่าเป็น ความสุขที่เราได้มาร่วมกิจกรรมในช่วงวันที่ 9 นะครับ ส่วนวันที่ 10นะฮะต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยมีความอลังการก็คือเรื่องของ ระบบไฟนะ แล้วก็ที่มีความ อลังการที่เสริมความอลังการก็คือ ปีนี้นะครับมีการจุด พลุนะเป็นพลุไฟนะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะป้าแตนก็ได้ พูดถึงกิจกรรมส่วนนี้นะครับก็มีพลุไฟเนี่ยที่ผ่านมานี่มีพลุไฟ 129 นัดนะครับแล้วก็ชุดนี้เนี่ยเห็นว่า ก็มี พี่น้องนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์นะในการสนับสนุนอยู่แล้วก็ปีหน้านะคงอลังการกว่านี้นะครับชุดนี้เห็นว่ามี การจุดเนี่ยก็ มีราวๆก็ งบประมาณใช่ไหมฮะก็ประมาณสัก 50,000 นะปีหน้าเห็นว่าเป็นแสนนะ ก็เสริมความอลังการนะช่วงของพลุไฟ ที่จุดขึ้นมาบนเหนือองค์ปู่นะครับก็มีความสว่างไสว มีความอลังการมากนะครับเสริมงานใน คิดว่าเป็นงานระดับ ถือว่าเป็นเทียบเท่ากับระดับจังหวัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานนี้นะครับเฉพาะเราเห็นบายสีโอ้โหก็มีความอลังการเนี่ยก็ หลักแสนแล้วครับแล้วก็ส่วนการแสดงฮะหลังจากพิธีบวงสรวงที่บวงสรวงเสร็จนะครับก็มีการแสดงนะฮะซึ่งปีนี้ก็มีความ โดดเด่นในเรื่องของการแสดงก็คือได้ นำรูปแบบการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับละครเวทีใช่ไหมการเดินทางขององค์พ่อปู่นะครับประวัติความเป็นมา และนอกจากนี้เราจะเห็นว่าการแสดงชุดแรกนะครับเป็นการแสดงที่เรียกว่าโขนนะครับก็ทีมงานที่เดินทางมาจาก จังหวัดปทุมธานีซึ่งโขนนี่ก็ หาชมยากนะ เนี่ยก็เราได้ มีโอกาสไปชมนะฮะเป็นการแสดง ขั้นสูงของไทยเรานะฮะที่มีการสืบทอดกันมาอย่างช้านานนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมีการยกนะครับเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของมนุษยชาตินะครับแล้วก็มีการลงทะเบียน ขององค์การยูเนสโกนะฮะเมื่อปี 2561 ด้วยนะครับแล้วก็เห็นเรื่องราวของนำเรื่องของวรรณคดีรามเกียรติ์นะครับโขนก็ให้ดูที่ การสวมหัวนะ ตัวละครที่ออกมาแสดงนะในแต่ละตัวละครนะฮะก็จะมี ฝ่ายเทพฝ่ายมารนะครับฝ่ายเทพก็มีพระรามนะซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่อง ที่อวตารมาจากพระนารายณ์แล้วก็พระลักษณ์ นะครับแล้วก็มี หนุมานนะแล้วก็มียักษ์ทศกัณฐ์มีสุครีพนะครับ กุมภกันนะเนี่ยฝ่าย ยักษ์นะมีฝ่ายมารฝ่ายเทพนะก็ เป็นลักษณะการออกมาแล้วก็ มีการแสดงนะครับ ก็คือ หลายท่านก็เห็นบรรยากาศแบบนี้โหก็ถือว่าเป็นงานที่ได้ยกระดับขึ้นมานะครับและนอกจากนี้นะครับ ที่ไฮไลท์ก็คือละครเรื่องของการเดินทาง ขององค์ปู่นะก็คือ เหมาะกับระบบแสงสีเสียงนะโหก็ ระบบแสงนะฮะก็ลงตัวกับบรรยากาศเสียงเนี่ยการแสดงของทีมงานตัวละครเนี่ยแต่ละบทบาทนะครับเราก็จำลองกับเรื่องราว ที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตจริง <coughs> ซึ่งส่วนนี้นะครับ คือหลายท่านนะแล้วก็ รูปแบบที่เราเห็นมีความแปลก ก็คือมีการปรับรูปแบบใหม่ก็คือ การนำระบบการถ่ายทอดสดนะเป็นลักษณะของการ สตรีมมิ่งนะครับมีการใช้ระบบ OB นะ switching การตัดภาพสัญญาณให้เหมือนลักษณะ เหมือนรายการทีวีนะในรูปแบบมาตรฐานนะครับก็มีการถ่ายทอดสด ไปยังช่องป้าแตนไปยังช่องมนต์โอมนะครับแล้วก็พี่น้องสามารถที่รับชมในระบบ ภาพเสียงได้อย่างคมชัดนะครับแล้วก็มีการชมได้หลายมุมนะครับเพราะว่ามีกล้องถึง3ตัวแล้วก็ส่วนหนึ่งก็พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ของงานก็สามารถชม ทั้ง บริเวณงานแล้วก็สามารถ มองที่ด้านจอนะ จอ LED นะที่เป็นจอขนาดใหญ่ นี่คือรูปแบบของการ ไลฟ์สดนะครับพี่น้องก็คงได้รับชมกันแล้วก็ที่สำคัญนะพี่น้องก็ ในแต่ละช่องเนี่ยมีการถ่ายทอดสดพี่น้องก็ ช่วยกันกระจายดูนะครับก็เข้าไปทักทายนี่คือบรรยากาศ ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงของ พิธีบวงสรวง แล้วก็ละคร ประวัติศาสตร์นะก็คือ เป็นละครเวที ท่านจะเห็นว่าในช่วงของการ แสดงละครชุดนี้นะครับก็ ถือว่าโดนใจหลายๆคนหลายๆท่านเพราะว่าตัวละครเองนะครับตั้งแต่ เปิดตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น ลุงช่างป้าสวนผักนะแล้วก็มีตัวละครที่ เป็น พระสงฆ์นะครับพร้อมกับ เดินทางมาแล้วก็ ทำนายความฝันนะก็มีการในการที่สร้างองค์พ่อปู่ขึ้นมานะครับจากนั้นก็มีทางเจ้าหน้าที่นะที่เข้ามาดำเนินการส่วนนี้มีเหตุให้จำต้องย้าย องค์พ่อปู่นะครับมาสู่จำปาดง ในช่วงของการ ย้ายนะครับ การย้ายเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องราวที่เราได้ติดตามชมจากชีวิตจริงนะพอมาเป็นละครปุ๊บทำให้ นึกถึงบรรยากาศนะครับของการเดินทางในช่วงนั้นประกอบกับ บทเพลงที่เป็นบทประพันธ์ของอาจารย์โซดาน้ำนะโดยการ แหล่หรือการขับเสภานะฮะทีมงานมืออาชีพนะผมชอบนะเสียงในการขับเสภาเนี่ย เราเคยชมละคร จากวงเนี่ยแล้วก็คุณเสียงในการขับเสภา ทีนี้ก็มันทำให้คนที่เข้าไปชมนะทั้งคนอยู่ในบริเวณงานนะฮะแล้วก็พี่น้องที่ชมอยู่บริเวณนะทั่วมุมโลกเองนะในเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะครับมันก็ มีความแบบเหมือนลักษณะ คือจุกในอกนะหลายคนบอกว่าน้ำตาไหลพอมาเจอฉากนี้นะแม้กระทั่งลุงช่างเองนะครับก็อดที่จะ น้ำตาไหลไม่ได้นะครับก็เห็นแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกก็ต้องบอกว่าจุกในอกแล้วก็เหมือนหลายหลายท่านนะฮะที่อยู่ในบริเวณงานพอถึงตรงนั้นเองแม้กระทั่ง ผมที่อยู่ในบริเวณงานในช่วงของการไลฟ์สดนะฮะในการช่วงมองดูก็ มันรู้สึกขนลุกนะคิดถึงบรรยากาศที่ องค์ปู่เดินทางนะในช่วงเดินทางจาก พื้นที่กกอกเข้ามาที่จำปาดงนะด้วยความ ลำบากนะครับ ด้วยความที่ มีเรื่องราวในช่วงนั้นนะครับแม้กระทั่ง องค์ปู่ที่ย้ายเข้ามาในช่วงวันที่ 18 มิถุนายน 2565 นะครับก็ถึงเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะฮะตอนนั้นนะครับ ก็ผ่านเรื่อง ช่วงนั้นก็ยังมี เรื่องที่จะมีการไปร้องด้วยนะไปร้องต่างๆเนี่ยก็คืออุปสรรคต่างๆแม้กระทั่งก่อนที่จะมีการจัดงาน ฉลององค์ปู่ในครั้งแรกตอนนั้นนะครับก็เหมือนลักษณะเรื่องราวต่างๆนี่ก็เข้มข้นขึ้นมานะแต่ท้ายสุดนะครับก็ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะหลายคนก็บอกนะครับมารไม่มีบารมีไม่เกิดนะและท้ายสุดแล้วนะครับ องค์ปู่สีทองก็ นะ อยู่คงอยู่ดำรงอยู่ที่จำปาดงนะท้ายสุดของ บทละครประวัติศาสตร์นะบทละครเรื่องราวขององค์พ่อปู่นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงพิธีบวงสรวงแล้วก็ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศของการเดินทางขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะแล้วก็ป้าแตนนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีการ บอกนะครับว่าจะมีการปรับรูปแบบในช่วงกิจกรรมนะก็ต้องคอยติดตามชมนะอาจจะเป็นในช่วงเช้านะครับในวันที่มีการทำบุญตักบาตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีเห็นว่ามีนางรำใช่ไหมหลังจากนั้นที่ก็จะมีเวทีในช่วงกลางวันอาจจะเป็นลักษณะของการประกวดต่างๆนะครับแล้วก็เห็นว่ามีการประชุมทีมงานนะก็ต้องติดตามดูนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งผมไปดูคอมเมนต์ของพี่น้อง FC ท่านหนึ่งนะฮะก็ให้ ข้อคิดเห็นนะครับแสดงความคิดเห็น ได้อย่างน่า สนใจก็คือ อาจจะมีการประกวด การวาดภาพ ขององค์ปู่นะอันนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับก็เป็นไอเดียกับพี่น้อง FC ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับในช่องของป้าแตนนะ Channel ก็ติดตามกันต่อไปว่ามี อะไรนะกิจกรรมดีๆปีหน้าก็คงจะ มีกิจกรรมที่มีการพัฒนาขึ้นนะฮะหลังจากที่จัดมา3ครั้งแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศยามเย็นนะฮะวันนี้อยู่ที่สวนนะครับก็เห็นบรรยากาศยามเย็นอากาศสดชื่นนะครับก็เห็นไหมเป็นลักษณะโคกหนองนานะครับตอนนี้ก็ กำลังปลูก ต้นไม้อยู่นะครับ ผมก็อยู่บนกองฟาง โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทักทายเดี๋ยวเจอกันในช่วงโอกาสต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม้กระทั่งช่วงของการเดินทางไปแล้วก็กลับอีกพี่น้องมาส่งพี่น้องกลับมาด้วยกันหลายๆท่านด้วยกันนะในช่วงของการขับรถในการพูดคุยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ ยังอยู่เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับขอบคุณสวัสดีครับ เสน สินรินทร์ สเตชัน